แล้วก็จะให้เขาดูว่าทรัพยากรที่เขาต้องการเพิ่มเติมมีอะไรอย่างไรบ้างครับเรียนท่านผู้ว่ามันก็มีเรทราคาที่ได้ประมาณหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับในเบื้องต้นครับ ในโอกาสนี้จะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้ว่าได้มอบนโยบายก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องนี้
ก็ต้องเรียนพวกเราทราบว่าปีนี้เนี่ย อุตุก็บอกแล้วว่าสถานการณ์น้ำฝนฟ้าปีนี้จะดีกว่าในรอบปีที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นความหมายก็คือว่ามวลน้ำก็จะเยอะ มันมาเมื่อไหร่ก็ทำให้เกิดความ สูญเสีย ไม่ว่าจะเรื่องของ ชีวิตร่างกายทรัพย์สินต่างๆ ทุกรอบปีพวกเรา ผมว่ามีประสบการณ์มาอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ แต่เพราะฉะนั้น
แปลงใหญ่ แล้วเรื่องของปรับปรุงการขึ้นทะเบียนเกษตรกร อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่องของการปรับปรุงการขึ้นทะเบียน กรณีเกษตรกรบางรายที่ไม่ได้ ฟาร์มปศุสัตว์คราวที่แล้วนะคะ ก็ณวันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณท่าน
ในรายละเอียดเพื่อที่จะเป็นการเตรียมความพร้อมในการจัดทำแผน วางมาตรการต่างๆ การเชื่อมโยงการประสานงานเพื่อรองรับสถานการณ์ภัยที่มันจะเกิดขึ้น นะครับ ก็ขอโฟกัสมาที่ 17 หมู่บ้านนี้ก่อนที่มีความเสี่ยง
สปินเวย์รับไปเต็มๆ 9 คัน 9 ล้านลูกบาศก์เมตรจะถูก ผ่านตรงนี้ แล้วไปสังเกตดูด้านท้ายนะฮะ ด้านท้ายที่เลยอาคาร สลายพลังงานเนี่ย ลำน้ำตรงนี้ถูกกัดเซาะ พังกันเป็นแถบ
จากที่ได้หารือนะครับในทีมงานของชลประทาน ก็ น้องเขาก็ได้เข้ามาสำรวจนะครับ คันดินที่ข้ามเนี่ยก็ยังไม่ทราบว่าข้างล่างเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องมีการสำรวจใหญ่สักทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ใช่ภารกิจแล้วนะครับ ก็นำเรียนช่วงเบื้องต้นครับ
ขอบคุณครับ ผมถามเพิ่มนิดหนึ่ง
พวงมาลัยนะ พวงมาลัยอยู่ลุ่มแม่หมุนนี่
น้องละเดี๋ยวจะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะมาช่วย สิ่งที่ต้องทำ สิ่งที่จะต้องทำนะครับหนึ่งก็คือ ซึ่งมันทำให้กีดขวางทางน้ำที่น้ำจะไหลลงไป แล้วก็ขุดลอกไอ้ตรงคอขวด นะครับ ก็เดี๋ยวจะนำหมูเฮาไปปล่อย ปล่อยมันขึ้นหนักเลยนะ มันกลายเป็นอุปสรรคแต่ต้องเอาออกครับ อันนั้นก็ต้องขุดลอก
วันนั้นพิ้วแล้วครับถางแล้วแบบเนี้ย
มันหักมัน
แม่นนะครับ
มันหักมัน
วันนั้นมาทำเป็นน้ำครับ
ตอนนี้ต้องขุดใหม่ นะครับ ซ่อมตัวนี้ ดูสปินเวย์แล้วก็ขุดลอกไอ้ตรงคอขวด อันนี้จะทำให้นะก็จะน่าจะอยู่ในงบประมาณปี67 ครับเป็นงบประมาณปี67ปีหน้าตุลาหน้าก็เริ่มทำได้แล้ว นะครับในส่วนเฉพาะหน้าไอ้ ห้องควบคุมเนี่ย แต่ว่าตอนซ่อมเฉพาะหน้านี่จะช่วยงบของ เทศบาลวังเหนือทำให้หมู่เฮาไปก่อน นะ
หมดแล้วครับ เดี๋ยวผมพูดจัดการเลย ผม
ไม่คิดนะ